สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวครับว่ารายงานประจำปีของเพนตากอนหรือว่ากระทรวงกลาโหมของสหรัฐได้มีการเผยแพร่ข้อมูลเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2566 ว่าจีนชาติมหาอำนาจคู่แข่งของสหรัฐได้ขยายคลังอาวุธนิวเคลียร์ของตนเองเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในช่วงปีที่ผ่านมาและขณะนี้จีนมีหัวรบนิวเคลียร์ปฏิบัติการอยู่ในครอบครองราว 500 หัว ซึ่งมากไปกว่านั้นเพนตากอนระบุว่าจีนยังมุ่งหวังที่จะเพิ่มหัวรบนิวเคลียร์ในคลังแสงของตนเองมากกว่า 1,000 หัวรบภายในปี 2573 รายงานของเพนตากอนระบุด้วยว่าการสะสมหัวรบนิวเคลียร์ของจีนที่เพิ่มขึ้นมากกว่าที่คาดการณ์แต่ว่าคลังนิวเคลียร์ของจีนนั้นยังถือว่ามีน้อยกว่าของรัสเซียและสหรัฐอเมริกาซึ่งจากข้อมูลของสถาบันวิจัยสันติภาพนานาชาติสต็อกโฮล์มหรือว่าซีปรีซึ่งเป็นองค์กรอิสระในประเทศสวีเดนชี้ว่ารัสเซียเป็นชาติที่ครอบครองหัวรบนิวเคลียร์มากที่สุดราว 5,889 หัวรบส่วนสหรัฐอเมริกานั้นมีหัวรบนิวเคลียร์ในครอบครองราว 5,244 หัวรบขณะที่ข้อมูลของเพนตากอนระบุว่าในปี 2564 นั้นจีนมีหัวรบนิวเคลียร์ในคลังแสงราว 400 หัวรบ เจ้าหน้าที่กระทรวงกลาโหมของสหรัฐรายหนึ่งเนี่ยครับกล่าวถึงรายงานฉบับนี้ว่าเราไม่ได้พยายามชี้แนะไปจากสิ่งที่พวกเขากำลังดำเนินการแต่ว่าเรากำลังเสนอแนะว่าพวกเขากำลังอยู่ในเส้นทางที่จะมุ่งไปสู่สิ่งที่มากกว่าที่มีการคาดการณ์เอาไว้ก่อนหน้านี้ซึ่งประเด็นนี้ทำให้เกิดข้อกังวลอย่างมากสำหรับสหรัฐอเมริกา ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนประกาศว่าจีนจะส่งกองทัพระดับ World Class ออกไปภายในปี 2592 โดยนับตั้งแต่เขาก้าวขึ้นสู่อำนาจในปี 2555 ก็ได้พยายามปรับปรุงกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนให้ทันสมัยยิ่งขึ้นแต่ในรายงานนี้ของเพนตากอนระบุนะครับว่าแรงผลักดันในปัจจุบันของจีนในการขยายคลังแสงนิวเคลียร์ได้ถูกกำหนดให้ลดความพยายามครั้งก่อนลงทั้งในด้านขนาดและความซับซ้อน เจ้าหน้าที่สหรัฐระบุด้วยว่าจีนยังอาจสร้างฐานปล่อยขีปนาวุธ 3 แห่งใหม่แล้วเสร็จในปี 2565 รวมถึงไซโลเก็บขีปนาวุธข้ามทวีปหรือว่า ICBM อย่างน้อยอีก 300 แห่งด้วยกันโดยขีปนาวุธ ICBM มีพิสัยทำการมากกว่า 5,500 กิโลเมตรซึ่งกองกำลังจรวดของจีนนั้นพยายามที่จะพัฒนาขึ้นมาซึ่งก็จะทำให้จีนสามารถก่อการคุกคามโจมตีต่อเป้าหมายในสหรัฐฮาวายและก็阿拉สกาได้ กระนั้นการวิเคราะห์ในรายงานดังกล่าวระบุว่าแม้คลังนิวเคลียร์ของจีนจะขยายเพิ่มขึ้นแต่จีนยังคงยึดมั่นในนโยบายไม่โจมตีก่อนและตอบโต้เพื่อป้องปรามเท่านั้นนะครับอย่างไรก็ตามทางด้านเฮนรี่บอยนักวิจัยอาวุโสแห่งสถาบันศึกษายุทธศาสตร์ระหว่างประเทศหรือว่าเฮนรี่บอยกล่าวให้ความเห็นว่าอัตราการสะสมหัวรบนิวเคลียร์ของจีนตามรายงานนั้นไม่ได้ดูผิดปกติมากนักและเขายังยอมรับว่าจีนดำเนินการได้เร็วกว่าที่คาดไว้เล็กน้อยที่จะมุ่งสู่เป้าหมายที่ 1,000 หัวรบนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเมื่อมีการออกมาระบุอย่างชัดเจนว่าเวลานี้จีนนั้นกำลังเพิ่มหัวรบอย่างต่อเนื่องและเป้าหมายนั้นก็คือขยายเพิ่ม 1,000 หัวรบด้วยกันครับ